สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะใครทราบลัคนาก็ดูได้แต่ถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ให้กับชาวราศีตุลนะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะยังไงอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ขอเลือกไพ่นะคะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้กับชาวตุลนะคะ12ใบนะคะ ชาวตุลนะคะท่านได้ไพ่ทำร้านนะคะ ไพ่เก้าดาบ ไพ่ The Empress ไพ่ The Emperor ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ไพ่ห้าดาบค่ะ ราชินีดาบ สี่ถ้วย The Magician นะคะ6เหรียญค่ะ Justice 6ถ้วย Six of Cups ดูพลังงานใบแรกของท่านเป็นไพ่ชำระนะคะอันนี้แปลการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะอาจารย์ บางท่านก็ย้ายห้องย้ายงานย้ายบ้านเนาะ ย้ายที่ทำงานเกิดขึ้นได้นะคะแต่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะตำแหน่งสรุปเป็น6ถ้วยนะคะอาจารย์มองว่าดีนะ ทำแล้วหมายถึงการปรับสมดุลการปรับเปลี่ยนอะไรที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมันจะมีช่องทางออกของมันนะคะไพ่เก้าดาบแปลว่าเครียดหรือกลัดกุ้ม นะคะนั่งทับไพ่สี่ถ้วยอาจจะมีปัญหาที่ค่อนข้างแบบ กังวลใจอยู่นะสำหรับชาวตุลนะคะอาจารย์มอจะมีปัญหาอยู่แต่ปัญหานั้นท่านก็มีทางออกได้นะคะหนึ่งนะคะถ้ามองในเรื่องของการเงินนะตำแหน่งการเงินท่านเป็นไพ่เก้าดาบอาจจะเครียดในเรื่องของการเงินนะการเงินนี่อาจจะหนึ่งนะ ต้องระวังในเรื่องของการค้ำประกันคนอื่นนะอาจารย์มองนะเป็นเรื่องของไพ่กฎหมายอยู่นะคะไพ่ Justice ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะไม่ควรจะค้ำประกันใครเดี๋ยวจะมีเหตุแบบบาดหมางน้ำใจต่อกันนะคะไพ่ตรงข้ามเป็นไพ่Queen of Swords ซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ปะทะแบบนี้จะไม่ค่อยดีในแง่ของการที่เราไปเซ็นสัญญาค้ำประกันใครจะเดือดร้อนได้เหมือนกันนะคะ ที่จะต้องระวังหรือแม้กระทั่งการให้เขาหยิบยืมเงินทองเนี่ยเขาตอนยืมเขาก็พูดจาดีดีอะค่ะแต่เวลาได้ไปแล้วก็โอ้โหไม่เห็นหัวคนที่ให้ยืมอะค่ะนะก็ต้องระวังนิดนึงอะไพ่ขึ้นอย่างนี้ท่านอาจจะมานั่งกลุ้มใจเหมือนไพ่ใบเนี้ย นะคะบางทีเราก็ไม่กล้าที่จะทวงเขาอย่างเงี้ย <laughs> กลายเป็น คนให้ยืมอายอะคนยืมไปไม่อายอะไรประมาณนี้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าท่านการเงินจะย่ำแย่นะอย่างน้อยท่านก็มีไพ่ถึง Emperor กับ ไพ่Empress ในดวงนะคะก็มีไพ่6เหรียญ Justice เป็นไพ่ Major ใหญ่ๆอยู่นะคะอาจารย์มองแค่นั่นแหละเดือดร้อนในเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นนี่ต้องระวังแค่นั้นเองในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยนะคะอาจารย์มองชาวตุลนะเก่งอยู่แล้วแหละนะคะในเรื่องของช่องทางก็คือไพ่ Empress ในตำแหน่งของการสื่อสารการสังคม การ contact ต่างๆเนี่ยนะคะท่านรู้จักที่จะ ปรับ ตัวเองเข้ากับ สิ่งแวดล้อมเข้ากับสังคมเข้ากับคนอื่นได้ดีในความหมายคำว่า Temperance อยู่แล้วและก็ตำแหน่งนี้สามารถโยกถึงตำแหน่งลัคนาได้นะคะ Empress ท่านอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หญิงทั้งหญิงทั้งชายก็ได้ในตำแหน่งพันธุนะก็ไพ่ก็ถึงกันหมดเลยค่ะนะคะมันก็ขยายกันอยู่ ก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หญิงหัวหน้านะเจ้านายอย่างเงี้ยนะคะหรือ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือท่านก็ได้หรือท่านไปดีลงานนะกับผู้หญิงขาวท้วมจะดีมากนะ ท่านจะได้ออเดอร์ได้ยอดใหญ่ๆได้ความสำเร็จนะคะประมาณนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดียังมีความมั่นคงแน่นอนนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะสนับสนุนจากผู้ใหญ่เห็นไหมคะไพ่ The Magician แล้วก็ Empress ต่อเนื่องกันหัวหน้าเจ้านายดี ถือว่าการงานท่านยังมั่นคงยังถ้าทำงานบริษัทมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าทำธุรกิจส่วนตัว ท่านก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขยายในตำแหน่งบุตตะเป็นไพ่8ไม้เท้า ขยายงานอาจจะ เขาเรียกว่าติดต่อ Export Import กับต่างชาติก็ได้ นะคะเพราะมี Emperor กับ Empress อยู่อาจารย์มองนะ ท่านอาจจะทำประมาณนั้นหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ คนเก็บไข้ได้ป่วยพวกขายอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือตอนนี้โควิดขายแมสเนี่ยใครทำอยู่ก็น่าจะดีมากนะคะในอุปกรณ์ด้านนี้นะสำหรับไพ่ที่ขึ้น9ดาบนะคะอาจารย์มองเกี่ยวข้องกับพวกหยูกยาเคมีอย่างเงี้ย นะคะทำด้านนี้ดี นะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ในการลงทุนเนี่ยท่านทำได้หรืออาชีพอื่นก็ได้นะคะเพราะ8ไม้เท้าถือเป็นการขยับขยายการเติบโตนะคะและลูกน้องบริวารก็ขยันขันแข็งดีลูกก็ดีก้าวหน้านะคะไม่มีอะไรเสียนะคะแต่ตำแหน่งอริเนี่ยเป็นไพ่5ดาบอาจจะต้องระวังหนึ่งนะ ที่อาจารย์บอกเนี่ยอย่าให้ใครมายืมเงินเราหรือ ความสัมพันธ์กับคนที่ มีปัญหากันเนี่ยนะคะถ้าเราคิดว่า จะปรับความเข้าใจกันเนี่ยอาจารย์มองว่าในช่วงนี้จะยากนิดนึงนะ ถ้าท่าน บาดหมางกับใครที่ผ่านมาก็ปล่อยให้ผ่านไปก่อนนะคะอย่าเอามาเก็บมาคิดให้ตัวเองต้อง ปวดหัวเปล่าๆเนี่ยนะคะปล่อยผ่านไปก่อนนะสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวเหตุการณ์จะคลี่คลายไปเองนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะถ้ามองในตำแหน่งความรักถ้าใครโสดไพ่ใบนี้ อาจจะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นคู่นะอาจจะมีแค่เจอกันเพราะเรื่องงานคุยกันในเชิงเพื่อนทั่วๆไปยังไม่โดดเด่นนะคะเพราะไม่ใช่ไพ่ถ้วยนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องงาน ก็มีคนเข้ามาในเรื่องงานนั่นแหละค่ะนะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะ เขาเรียกว่าตึงๆต่อกันนิดนึงนะคะในเดือนนี้นะตึงๆนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์หรือ อีกฝ่ายนึงอาจจะหงุดหงิดเครียดกับเรื่องงานอยู่เราก็อย่าไปตอแย นะคะเขาอาจจะมีมุมของเขาต้องการ เขาเรียกว่าโลกส่วนตัวนิดนึงนะเดือนนี้ฉันต้องการเคลียร์งานทำโน่นทำนี่แต่อีกฝ่ายนึงก็อยากเข้าแบบไปเจาะแจ๊ะคุยมากอีกฝ่ายนึงอาจจะทำให้เขาเรียกว่า รำคาญนะคะอาจารย์พูดอย่างนี้นะแต่ไม่ได้แปลถึงเรื่องใหญ่นะอันนี้เราต้องรู้จังหวะของกันและกันด้วยนะว่าอยู่ในโหมดไหน <laughs> อยู่ในอารมณ์แบบไหนนะ โอเค ตำแหน่งสุขภาพก็นั่นแหละค่ะ ไมเกรนปวดหัวเครียดต้องระวังนะคะในเรื่องของใครที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วนะ อย่าเครียดมากนะคะต้องรีแลกซ์ผ่อนคลายตัวเองด้วยนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ อันนี้อาจารย์ให้ขอพรเทพกวนอูนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากเซนส์จากความฝันของท่านก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้จะเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่าตาที่3นะคะ ที่อาจารย์มองเห็นนะไพ่ใบนี้นะคะ โอเค การงานก็มั่นคงตำแหน่งสรุป อีกอย่างความรักถ้าใครทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยังปรับความเข้าใจกันได้นะ เพราะมีไพ่ การ รีเทิร์นปรับความเข้าใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีอะไรที่ รุนแรงหรือน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับชาวตุลโอเค เรามาดูไพ่พลังงาน เลขโชคลาภกันบ้างนะ ชาวตุลท่านได้ ไพ่ พลังงานอะไรบ้างได้เลข7นะคะได้7แล้วก็ได้เลข43 743แล้วก็มี69นะคะโอเคค่ะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ